ฟ์สดนี่ก็คือ เฮาย่างเฮ็ดเวียกไปเลยครับแล้วก็จะให้มีโลโก้ลายน้ำหรือว่าหยังก็ตามครับเสียงฮ้องเสียงหยังบ่ให้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เสียงเคาะพวกไอ้ไหลหน้า ให้น้ำนาน้ำปลาน้ำเขาน้ำสวนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับนี่ ในหลายๆช่องครับท่านก็ถามเข้ามานะครับผมก็ตอบไปแชทหลังบ้านแน่แล้วก็มีระบาดที่นี่ก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดคลิป เฮาตั้งอุปกรณ์เฮาไว้เลยครับตั้งนิ่งๆครับกด เริ่มต้นถ่ายทอดสดครับระบาดที่นี่เฮาก็ ย่างอธิบายเนื้อหาจุดมือนี่ครับก็เลยบ่กล้าที่จะ ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ไลฟ์สดบางเทื่อก็ บ่มีแนวเฮ็ดจักเฮ็ดหยังก็เปิดไอ้ จอไว้ก็ย่างหนีไปบ่ได้ครับ ไอ้จะไปก็ไปร่วม มีส่วนร่วมในความคิดเห็นนั่นแหละครับก็ทักทายผู้นั้น ทักทายผู้นี้แล้วก็ผู้นี้ผู้นั้นเฮาตั้งอุปกรณ์เฮาไว้เลยครับตั้งนิ่งๆครับกด เริ่มต้นถ่ายทอดสดครับระบาดที่นี่เฮาก็ ย่างอธิบายเนื้อหา สวัสดีพี่พี่น้องๆครับ มาทำความเข้าใจในการ ถ่ายทอดสดนะครับว่า ไปได้ เกิดความรุนแรงมันจะเป็นสแปมครับ บ่ได้นะครับการไล่สงสัยเฮาถ้าเฮาบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ได้ไลฟ์สดที่ว่าเฮ็ดการเฮ็ดงาน มันดีบ่เพิ่นจะคิดเวลาให้คิดให้คือเก่าครับเพราะว่าหยังติ อาจเกิดความรุนแรงมันจะเป็นสแปมครับ บ่ได้นะครับการไล่เอิ้นกัน อย่าตะโกนเอิ้นกันเลยว่า เอิ้นกันแห้งๆเนี่ยแหละครับ อันนี้เฮาแม่นอยู่ครับเฮาเอิ้นกันเนี่ยล่ะเขาจะคิดว่าเฮาทะเลาะวิวาทสดนี่ก็คือ เฮาย่างเฮ็ดเวียกไปเลยครับแล้วก็จะให้มีโลโก้ลายน้ำหรือว่าหยังก็ตามครับเสียงฮ้องเสียงหยังบ่ให้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เสียงเคาะพวก ให้พี่น้องอ่านย้อนหลัง ได้ครับเขาคิดเวลา ในการถ่ายทอดสดให้คือเก่าอันนี้สร้างความเข้าใจนะครับก็มีที่เขามีพวก สินค้าอยู่ หน้าปลากันเปื้อนเลยบ้านเฮาเอี่ยมนั่นแหละครับ พี่น้องอย่าให้ ปรากฏนะครับกับเงินบ่มานั่นแหละครับ เป็นผลบ่ดีนะครับการไลฟ์สดครับที่ AI เขาจะคิดเวลาให้เฮาก็คือ หนึ่งครับเฮานั่งออกหน้าจอแล้วก็เว้าประเด็นสาระไปหรือว่าเรื่องการ แชร์ประสบการณ์ที่เฮาได้ เนียนได้ฮู้ได้เห็นมาการทำคลิปนะครับหาอาชีพไปเลยครับ สอยผ้าหรือว่าเย็บปักถักร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ได้เบิดครับเพียงแต่ว่าจะให้มีเสียงดังแล้วก็อาชีพครับ อาชีพที่เฮาเฮ็ดครับบ่ว่าจะเฮ็ดกับข้าว หรือเย็บปักถักร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละครับบ่ว่าจะอยู่นำเลือกสวนเฮาย่างผ่านไปผ่านมาครับเฮาพยายามอยู่เลาะๆใกล้ๆกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดให้ทำครับกลับไปก็มาอ่านคำคอมเมนต์นั่นถ้าเข้าคำคอมเมนต์ใด ไลฟ์สดนี่ก็คือ เฮาย่างเฮ็ดเวียกไปเลยครับแล้วก็จะให้มีโลโก้ลายน้ำหรือว่าหยังก็ตามครับเสียงฮ้องเสียงหยังบ่ให้เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เสียงเคาะพวกอาจเกิดความรุนแรงมันจะเป็นสแปมครับ บ่ได้นะครับการไล่ยี่ห้อของเขาอันนั้นคือเอาเกินโลโก้เป็นมันจะฝังโฆษณาลงไปพี่น้องอย่าให้เอื่นบ่มานั่นแหละครับ เป็นผลบ่ดีนะครับการไลฟ์สดครับที่ AI เขาจะคิดเวลาให้เฮาก็คือ มีหลายช่องหลายท่านหลายคนครับก็ ผมจะบอกเลยครับก็บ่มีความสามารถหรือว่าทักษะพรสวรรค์ในการ เว้าหรือว่าพบปะปีนทางเลยครับปีนทางนอกทางในออกมาข้างนอก นั่นแหละครับระบาดที่นี่เวลาไลฟ์สดที่เฮา เหตุการณ์เหตุงานนะครับเฮาจะตะโกนนี่ ในหลายๆช่องครับท่านถามเข้ามานะครับผมก็ตอบไปแชทหลังบ้านแน่แล้วก็มีระบาดที่นี่ก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดคลิป ปีนทางเลยครับปีนทางนอกทางในออกมาข้างนอก นั่นแหละครับระบาดที่นี่เวลาไลฟ์สดที่เฮา เหตุการณ์เหตุงานนะครับเฮาจะตะโกน สวัสดีพี่พี่น้องครับ มาทำความเข้าใจในการ ถ่ายทอดสดนะครับว่า ไปได้ ในรูปแบบใดนะครับหรือว่าเขาจะ ถ่ายทอดลักษณะใดแน่เขาค่อยจะ คิดเวลาในการรับชมต่อหน้าที่ให้เฮาในการไลฟ์สดครับไลฟ์หน้า ให้น้ำนาน้ำปลาน้ำเขาน้ำสวนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับปีนทางเลยครับปีนทางนอกทางในออกมาข้างนอก นั่นแหละครับระบาดที่นี่เวลาไลฟ์สดที่เฮา เหตุการณ์เหตุงานนะครับเฮาจะตะโกนเอื่นบ่มานั่นแหละครับ เป็นผลบ่ดีนะครับการไลฟ์สดครับที่ AI เขาจะคิดเวลาให้เฮาก็คือ กระทะเคาะหม้อก็จะแห้ง นะครับแล้วก็พวกตำโคกตำสากนี่ก็จะเนี่ยค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำลงไปตั้งตำไกลๆครับ ระบาดที่นี่พี่น้องอาจจะปีนทางเลยครับปีนทางนอกทางในออกมาข้างนอก นั่นแหละครับระบาดที่นี่เวลาไลฟ์สดที่เฮา เหตุการณ์เหตุงานนะครับเฮาจะตะโกนในรูปแบบใดนะครับหรือว่าเฮาจะ ถ่ายทอดลักษณะใดแน่เขาค่อยจะ คิดเวลาในการรับชมต่อหน้าที่ให้เฮาในการไลฟ์สดครับไลฟ์หน้า ให้น้ำนาน้ำปลาน้ำเขาน้ำสวนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ เอิ้นกัน อย่าตะโกนเอิ้นกันเลยว่า เอิ้นกันแห้งๆเนี่ยแหละครับ อันนี้เฮาแม่นอยู่ครับเฮาเอิ้นกันเนี่ยแหละเขาจะคิดว่าเฮาทะเลาะวิวาทติด สลากเขานะครับฉีกออกเบิดเลยครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าคือกันอย่าไปใส่ของยี่ห้อหรือว่าของที่ว่าพวกผ้ากันเปื้อนมื้อนี้ครับ ติด สลากเขานะครับฉีกออกเบิดเลยครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าคือกันอย่าไปใส่ของยี่ห้อหรือว่าของที่ว่าพวกผ้ากันเปื้อนมื้อนี้ครับ ให้พี่น้องอ่านย้อนหลัง ได้ครับ เขาคิดเวลา ในการถ่ายทอดสดให้คือเก่า อันนี้สร้างความเข้าใจนะครับ ก็มี ในหลายๆช่องครับถามเข้ามานะครับ ผมก็ตอบไปแชทหลังบ้านแน่แล้วก็มีระบาดที่นี่ก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดคลิป เกิดความรุนแรงมันจะเป็นสแปมครับ บ่ได้นะครับ การไล่ละต่อ สื่อสาธารณะออกไลฟ์สดนี่ครับ กระทะเคาะหม้อก็จะแห้ง นะครับ แล้วก็พวกตำโคกตำสากนี่ก็จะเนี่ยค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำลงไปตั้งตำไกลๆครับ ระบาดที่นี่พี่น้องอาจจะมีหลายช่องหลายท่านหลายคนครับก็ ผมจะบอกเลยครับก็บ่มีความสามารถหรือว่าทักษะพรสวรรค์ในการ เว้าหรือว่าพบอาชีพครับ อาชีพที่เฮาเฮ็ดครับบ่ว่าจะเฮ็ดกับข้าว หรือเย็บปักถักร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละครับบ่ว่าจะอยู่นำเลือกสวนมีหลายช่องหลายท่านหลายคนครับก็ ผมจะบอกเลยครับก็บ่มีความสามารถหรือว่าทักษะพรสวรรค์ในการ เว้าหรือว่าพบปะสาระว่าเฮาบอกเพิ่นเลยครับ บ่แม่นว่าตั้งกล้องไว้แล้วย่างหนีไปเลยเด้อครับ บอกเพิ่นก่อนว่า มื้อนี้จะไลฟ์สดพาพี่น้องเฮ็ดกิจกรรมก็คือไร่นา ไร่นำนา นำป่านำเขานำสวนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับ ในรูปแบบใดนะครับหรือว่าเขาจะ ถ่ายทอดลักษณะใดแน่เขาค่อยจะ คิดเวลาในการรับชมต่อนาทีให้เฮาในการไลฟ์สดครับในรูปแบบใดนะครับหรือว่าเขาจะ ถ่ายทอดลักษณะใดแน่เขาค่อยจะ คิดเวลาในการรับชมต่อนาทีให้เฮาในการไลฟ์สดครับบาดที่นี่มาถ่ายทอดสดก็ บ่พร้อมก็บ่ติดๆขัดๆหรืออาจจะบ่มี คำเว้านะครับ นี่ก็คือเป็นประเด็นปัญหาของพี่น้องนี่ ในหลายๆช่องครับถามเข้ามานะครับ ผมก็ตอบไปแชทหลังบ้านแน่แล้วก็มีระบาดที่นี่ก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดคลิป หรือว่า อ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ที่เขาไปร่วม ต่อ สื่อสาธารณะออกไลฟ์สดนี่ครับอยากจะสู่กล้องหรือว่า เห็นกล้องแล้วตื่นเจ้าของหรือตื่นเสียงอันนี้มีแน่นอนครับตกใจก็เลยเป็นตกกระมะกะคาบ่ยังบ่ออกนะครับ ก็คืออันนี้ ในหลายๆช่องครับถามเข้ามานะครับ ผมก็ตอบไปแชทหลังบ้านแน่แล้วก็มีระบาดที่นี่ก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดคลิป ติด สลากเขานะครับฉีกออกเบิดเลยครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าคือกันอย่าไปใส่ของยี่ห้อหรือว่าของที่ว่าพวกผ้ากันเปื้อนมื้อนี้ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ มาทำความเข้าใจในการ ถ่ายทอดสดนะครับว่า ไปได้ มันจะทั่วถึง ในหลายๆช่องนะครับ ที่ว่า โดดเด่นเอกลักษณ์จากของในการไลฟ์สดบ่โดดเด่นเนี่ยเอิ้นกัน อย่าตะโกนเอิ้นกันเลยว่า เอิ้นกันแห้งๆเนี่ยแหละครับ อันนี้เฮาแม่นอยู่ครับเฮาเอิ้นกันเนี่ยล่ะเขาจะคิดว่าเฮาทะเลาะวิวาทแต่ว่าเฮาจะไปเอาพวกไอ้ ที่ว่ามันมีฉลากสินค้าอันนี้ก็คือ ยกตัวอย่างเฮ็ดกับข้าวครับไอ้เครื่องปรุงต่างๆมันจะมี ติดไอ้ฉลากเขานะครับฉีกออกเบิดเลยครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าคือกันอย่าไปใส่ของยี่ห้อหรือว่าของที่ว่าพวกผ้ากันเปื้อนหมดนี่ครับอาจจะสู่กล้องหรือว่า เห็นกล้องแล้วตื่นเจ้าของหรือตื่นเสียงอันนี้มีแน่นอนครับตกใจก็เลยเป็นตกกะมะกะคาบ่หยังบ่ออกนะครับ ก็คือ ต่อ สื่อสาธารณะออกไลฟ์สดนี่ครับปีนทางเลยครับปีนทางนอกทางในออกมาข้างนอก แล้วนะครับระบาดที่นี่เวลาไลฟ์สดที่เฮา เหตุการณ์เหตุงานนะครับเฮาจะตะโกน